พูดโควิด สิบเก้า หลายคนจะยังฟังอยู่ไหม แต่อยากให้ฟังนะครับ เพราะว่าวันนี้จริงๆแล้วเนี่ย คุณหมอสุภกิจอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ท่านออกมาบอกแล้วนะครับว่าประเทศไทยของเราเนี่ย ตรวจพบเดลต้าครอน เดลต้าครอน เจ็ดสิบสาม คน หลายคนงง เดลต้าครอนคืออะไร ถ้าใครตามข่าวนะครับ เดลต้าครอนเนี่ยเป็นโควิดที่มันไฮบริดครับ ไฮบริดก็คือมันเกิดจากการผสมพันธุ์กัน มัน featuring กันนะฮะคุณ featuring กันระหว่างโอมิครอนสายพันธุ์ บี เอ จุดหนึ่ง และก็เดลต้าสายพันธุ์ เอ วาย สี่ ฮะ มันก็เลยออกลูกออกมาเป็นเดลต้าครอน ใน เจ็ดสิบสาม คน คนไทยเป็นเดลต้าครอนแล้วนะฮะ อย่าเพิ่งตกใจครับ เพราะว่าตามข้อมูลเองเนี่ย เดลต้าครอนเองยังไม่ได้มีข้อมูลระบุนะครับว่ามีการแพร่กระจายรวดเร็วแค่ไหน ความรุนแรงของโรคเนี่ยมากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเอง แต่ฟังไว้เป็นประโยชน์นะฮะว่าตอนนี้เราเจอแล้วเดลต้าครอนสายพันธุ์ไฮบริดที่มัน featuring กันใหม่นะฮะ เจ็ดสิบสาม คน แต่ว่าในบรรดา เจ็ดสิบสาม คนนี้นะฮะคุณผู้ชม คือคุณหมอเนี่ยเขาไปตรวจเจอแล้วก็ถอดรหัสพันธุกรรมเนี่ย คนติดมาตั้งแต่ประมาณธันวามกราซึ่งตอนนี้ เจ็ดสิบสาม คนหายหมดแล้วนะครับ อันนี้มาเล่าให้ฟังนะว่าเป็นยังไง เพราะว่าบางคนบอกไม่เป็นไร เราต้องอยู่กับโควิดให้ได้ แต่ก็ไม่อยากให้เป็นนะครับ ตอนนี้ตัวเลขยังสูงอยู่ ที่ไม่อยากให้เป็นเพราะอะไรรู้ไหม ถึงแม้ว่าโอมิครอนเนี่ยมันจะอาการไม่รุนแรงนะครับ แต่อาการลองโควิดของมัน ตอนนี้เป็นผลกระทบนะฮะ น้องๆผมหลายคนผมร่วงขั้นเนื้อขั้นตัวยังไม่สบาย ปอดยังมีปัญหาอยู่ แม้ว่าจะรักษามานานแล้วก็ตาม ร่างกายยังไม่ฟิตเต็มร้อยนะฮะ มิฉะนั้นแล้วนะครับ ยังคงต้องดูแลตัวเองนะ เป็นห่วงที่สุดก็สงกรานต์นี่แหละฮะ ดูแลตัวเองนะ ดูแลครอบครัวด้วยนะครับ